ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาบุกที่นี่เลยนะคะ Exquisite Pool Villa นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเจนะคะ ทุกคนดูเข้ามาแล้วก็จะเจอสระน้ำเลย ดูดิ ต้องบอกว่าที่นี่ เรามาเป็นครั้งที่ 4 แล้วใช่ปะ ของ Exquisite นะคะ
ก็
แต่ว่ามาในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็เลือกบ้านที่แบบแตกต่างกันออกไป แต่แนนจะบอกว่าบ้านนี้แนนมาครั้งที่ 2 แล้ว เพราะว่าชอบมากๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกคือแบบว่าครบครัน เราสามารถมากันได้หลายคนนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ไปเดี๋ยวแนนพาไปดูข้างในว่าบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ตรงนี้เขาจะเป็นโรงจอดรถ จอดได้2คันเลยใช่ปะ
ใช่
โซนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะแบบถ่ายใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่นะคะ ถ่ายที่หน้าบ้านพักได้เลยสวยมากๆ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็น คล้ายๆตู้อบซาวน่าเป็นห้องแบบอบสมุนไพรอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถแบบว่ามาอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันเป็นอะไรเตาเหรอ
ก็พับเพื่อความสวยเฉย
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวเหรอ แล้วก็มีโต๊ะสนุกค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนคาราโอเกะนะคะ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งคือแบบอุ้ยนิ่มมากทุกคนนั่งกันได้หลายคนเลย สามารถนั่งดู Netflix ได้ด้วยนะ ก็ตรงนี้เป็นโซนทำอาหารนะคะ เป็นแบบโซนล้างจานตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทำอาหาร เขามีเตาไฟฟ้าให้เรานะคะ เป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็วางของอะไรเยอะแยะเลย คือแบบเอาจริงมาแบบ 10-15 คนนี่แช่ของได้สบายเลย
เหลือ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 
ใช่เหลือๆ แล้วก็มีอุ้ยเครื่องอบขนมไมโครเวฟคือแบบพร้อมมาก โต๊ะทานข้าวนะคะ สามารถนั่งได้ประมาณกี่คนเนี่ยเป็น10เลยเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าบ้านหลังนี้รองรับเพราะว่าบ้านหลังนี้รองรับได้10คนนะคะ
หกเจ็ดคน
เพราะว่าเขามีทั้งหมด5ห้องนอนแล้วก็5ห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ที่อยู่ชั้นล่างมีห้องเดียวนะคะ ดูดิน่านอนเนาะ โอ้เตียงนิ่มมาก ปานเนี่ยจะพาทุกคนไปดูชั้นบนนะคะ ว่าจะมีกี่ห้องไปเลยโอ้บันไดเขาสวยมากเลยอะ มีไฟด้วย ค่ะแนนจะพาไปดูห้องข้างในสุดเลย ห้องนี้น่าจะเป็น ห้อง master bedroom ปะ
โอ้ยมันมีหลายห้องนะไม่รู้ว่าห้องไหนเลย
เออ ห้องนี้ก็ใหญ่อะ
ไม่ก็คือว่าน่าจะมีห้องนอนทุกห้องแหละห้องนอนใหญ่ทุกห้องแหละ
ใช่ มีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องนี้ก็ใหญ่มาก อันนี้ก็คือสามารถนอนรวมแบบเสริมที่นอนได้เลย ไปดูห้องต่อไปสิ นี่อีกห้องหนึ่งหุยหมอทุกคนห้องนี้แบบว่าเหมือนห้องเจ้าหญิงปะ
อืมห้องนี้สวย
เออห้องนี้สวยอ่ะ ก็มีห้องน้ำในตัวอีก มีโซฟาด้วย
อืมนอนห้องไหนเนี่ย
เดี๋ยวเลือกก่อน
อือฮึ
อันนี้ห้องที่ 4 ใช่ปะ ว้าว อันนี้ก็จะแบบเป็นแนวกระทัดรัด สามารถแบบว่านอน2คนนะคะ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แล้วเราไปดูห้องที่5กันนะคะ จะเป็นห้องนี้
ยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ย
อุ้ย ห้องนี้สวยเนาะ
อืม
เฮ้ย ห้องนี้สวยเนี่ย ทุกคนคะมาดูห้องน้ำดูดิ ห้องน้ำเขาแบบสวยนะ เนาะเขาแต่งแบบสไตล์ luxu มาก อันนี้คืออะไรอะ
ตู้เสื้อผ้าเนี่ย
อ๋อ ตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องน้ำได้ด้วยเหรอ <laughs> เพิ่งเคยเห็น สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ที่พัทยานะคะแนนก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ของ Exquisite Pool Villa นะคะ ทุกคนจะบอกว่ามีบ้านให้เลือกมากมายหลายสไตล์มีหลายหลังนะคะ ใครมาเยอะก็สามารถสอบถามทางแอดมินเพจได้เลยนะคะว่า ควรที่จะเลือกบ้านหลังไหนนะคะ เพราะว่าแอดมินเพจเนี่ยเขาแนะนำดีมากๆเลยนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วที่แนนมานะคะของ Exquisite Pool Villa ค่ะทุกคน เดี๋ยวแนนจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจะมากับใครบ้างแล้วเราทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
อย่ายิ้มทำไมล่ะอย่ายิ้มสิ
มึงบอกเพื่อนมึงด้วยนะถ้ากูลดความอ้วนมาแล้วก็หน้าตาอย่างเพื่อนมึงไม่ได้เปลี่ยนนะ